คงกังวลกันต่อว่าทองคำขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับ จะมีโอกาสขึ้นต่อหรือเปล่าเพราะว่ามีเหตุการณ์สำคัญในเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในข่าวในช่วงวันนี้นะครับในเรื่องของสงครามอิสราเอล สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 8 ตุลาคม 2566 นะครับเวลาอัดคลิปเป็นที่เวลา 5 ทุ่มตรงพอดีเป๊ะนะครับก็ขออภัยด้วยกันนะครับสำหรับคนที่รอฟังคลิปผมอยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่า ในช่วงวันนี้นะครับก็มีข่าวเรื่องของสงครามอิสราเอลนะครับหลายท่านก็มีคำถามถามกันเข้ามาเยอะว่าจะมีผลต่อทองคำมากน้อยอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับสำหรับรายการนี้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาเปิดฟังนะครับเราก็มาพูดคุยกันนะครับเรื่องของแนวโน้มทองคำที่จะเกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์นะครับรวมถึงวางแผนการซื้อขายทองคำให้ด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปดีๆครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ทำคลิปนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สามารถนำไปใช้ประกอบการลงทุนได้นะครับในช่วงของวันที่ 9จนถึง 11 ตุลาคม 2566 นะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับราคาทองคำนะครับก็เห็นแล้วว่ามันย่อตัวลงไปแบบสุดๆเลยนะครับก็ลงไปแตะจุดต่ำสุดเนี่ยได้ที่ราคา 1,810 เหรียญนะครับก่อนที่มันจะพลิกเกมแล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับทำจุดสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคา 1,834 เหรียญนะครับแล้วก็ไปปิดตลาดเนี่ยนะครับได้ที่ราคา 1,832 เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ 36.96 บาทต่อดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็เริ่มแข็งค่าขึ้นมาแล้วนะครับส่วนราคาทองคำแท่งออนไลน์ก็ 6.5 นะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ที่กรอบราคา 32,000 ถ้วนจนถึง 32,100 บาทต่อบาททองนะครับ แน่นอนครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เกิดคำถามมากมายตามมานะครับว่าทองคำเนี่ยครับขึ้นมาแบบนี้แล้วจะมีโอกาสปรับตัวลงได้อีกไหมนะครับทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นแล้วหรือยังนะครับปัจจุบันผมมั่นใจเลยว่าตอนนี้มีคนติดเหวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คงกังวลกันต่อว่าทองคำขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับ จะมีโอกาสขึ้นต่อหรือเปล่าเพราะว่ามีเหตุการณ์สำคัญในเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในข่าวในช่วงวันนี้นะครับในเรื่องของสงครามอิสราเอลนะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่า ไอ้สงครามอันนี้นะครับมันจะ ส่งผลกระทบเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้วจะยืดเยื้อมากน้อยแค่ไหนนะครับแน่นอนครับก็คงต้อง ส่งผลต่อราคาทองคำอยู่แล้วนะครับ มันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อแล้วมันก็จะไปสอดคล้องนะครับกับทางเทคนิคกราฟของผมนะครับที่ให้เอาไว้นะครับ พอทองคำนะครับมันปรับตัวนะครับผ่านด่าน 1827 ขึ้นไปได้นะครับแน่นอนตอนนี้นะครับทองคำเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยนะครับแต่ว่าชาวเหวนะครับยังไม่ต้องตกใจมากนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,815 เหรียญนะครับถ้าเกิดเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ยที่ 1832 เนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าราคามันยังไม่ได้ทิ้งห่างกันเยอะนะครับโอกาสที่มันจะสับขาหลอกหรือว่าจะปรับตัวลงมาก็มีลุ้นอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับว่า ทองคำเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางตอนนี้ก็จริงนะครับแต่อย่าลืมว่า เทรนขาลงระยะยาวกับยาวใหญ่นะครับก็ยังทำงานอยู่ปกตินะครับยังไม่ได้เสียสมดุลแต่ประการใดนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับความเป็นไปได้ที่ราคาทองคำนะครับมันจะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อไปที่กรอบแรกเนี่ยอยู่ที่ 1843 จนถึง 1845 นะครับกรอบที่ 2 อยู่ที่ 1857 จนถึง 1860 นะครับแล้วก็กรอบที่ 3 เนี่ยจะอยู่ที่ 1870 จนถึง 1875 นะครับถ้าเกิดสมมุติพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้ทองคำนะครับเล่นตามข่าวสงครามจริงๆนะครับก็ราคาน่าจะขึ้นมาได้อยู่บริเวณประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติคลิปนี้จบไปแล้วนะครับแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงทางเทคนิคกราฟนะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะเข้ามาทำคลิปให้ต่อในวันพรุ่งนี้หรือวันพุธเลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับก็แผนการซื้อขายทองคำนะครับในช่วง2-3 วันนี้นะก็คือในช่วงของวันที่ 9 ถึง 11 ตุลาคมนะครับก็จะมีแบบนี้นะครับ เอาสำหรับคนที่ติดดอยก่อนนะครับหรือว่าคนที่อยากเปิดซื้อบายเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นนะครับ จำ ง่ายๆให้ดีก็คือแค่ว่า จุด stop loss ของคุณเนี่ยอยู่ที่ราคาเดียวเลยก็คือ 1,815 เหรียญ 1815 นะครับทองคำย่อลงมานะครับตั้งแต่ราคา 1820 จนถึง 1830 ครับให้เสี่ยงเปิดซื้อบายอย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่มีใจรักอยากเล่นฝั่งเปิดซื้อบายเล่นซื้อบายอย่างเดียวในช่วงกรอบ 1820 จนถึง 1830 เท่านั้นนะครับแล้วก็ลุ้นให้ทองคำปรับตัวขึ้นต่อนะครับพอใจกำไรเท่าไหร่ตรงไหนก็ปิดออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยมันขึ้นต่อแล้วเนี่ยมันผ่านด่าน 1,835 เหรียญได้ด้วยนะครับให้เปิดซื้อบายตามขึ้นไปเลยนะครับหรือว่าให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับไม้แรกเนี่ยที่ราคา 1835 ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ 1840 จนถึง 1842 หมายที่ 2 ตั้งเปิดซื้อที่ 1842 ทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ 1848 จนถึง 1850 หมายที่ 3 ตั้งเปิดซื้อที่ 1850 ทะลุไปได้ครับรอปิดกำไรที่ 1855 จนถึง 1857 หมายที่ 4 ครับตั้งเปิดซื้อที่ 1857 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1863 จนถึง 1865 หมายที่ 5 ครับตั้งเปิดซื้อที่ราคา 1865 นะครับทะลุไปได้รอปิดกำไรที่ราคา 1871 จนถึง 1873 แล้วก็มาที่ 6 ครับอันนี้แถมให้นะครับถ้าเกิดทองคำทะลุ 1871 ขึ้นไปได้นะครับก็ซื้อตามขึ้นอีกนะครับทองคำน่าจะไปถึงประมาณ 1880 จนถึง 1882 ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นฝั่งซื้อฝั่งบายนะครับก็มีแค่นี้นะครับก็ถ้าเกิดภายในพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับทองคำเล่นตามข่าวสงครามจริงๆนะครับก็น่าจะเป็นไปตามแผนตรงนี้ให้เลยนะครับ แต่ สำหรับคนที่ ติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับหรือว่าคนที่อยากเปิดขาย sell นะครับหรือที่ต้องการเก็งกำไรขาลงนะก็มีแผนแบบนี้นะครับ ถ้าเกิด เล่นตามเทรนขาลงระยะกลาง นะครับก็คงต้องรอให้ทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 1815 ก่อนนะครับถึงจะเริ่มเปิดขาย sell ลงมานะครับ แล้วถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า 1815 ได้ทองคำจะกลายเป็นขาลงสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเงินในพอร์ตของใครนะครับมีมากพอ มีสายป่านที่ยาวพอนะครับอยากเล่นตามเทรนขาลงระยะยาวเพราะว่าเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยมันยังทำงานปกติแล้วมันก็ยังอยู่อีกไกลไกลกว่าจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ฉะนั้นแล้วครับถ้าใครอยากเล่นตามเทรนขาลงระยะยาวครับงั้นก็เล่นฝั่งเปิดขาย sell หน้าเดียวเลยนะครับทองคำ rebound ขึ้นมานะที่ราคา 1843 1855 1868 1875 1887 แล้วก็ 1895 นะครับ 6 ไม้นี้ครับ ให้เปิดขาย sell อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมันก็จะย่อลงมานะครับแต่ถ้าเกิดทะลุ 1,900 ขึ้นไปได้นะครับอันเนี้ยให้หยุดการเปิดขาย sell ไว้ก่อนละกันนะครับ โอเค แต่สมมุตินะครับถ้าเกิดเกมทองคำนะครับมันพลิกเกมแล้วหลุดลงต่ำกว่าราคา 1815 ได้จริงนะครับ อันนี้อาจารย์เติ้งมั่นใจได้เลยว่าทองคำนะครับมีโอกาสที่จะสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญแน่นอนแล้วประมาณ 90% เลยนะครับฉะนั้นแล้วถ้าทองคำย่อตัวลงมาหลุดต่ำกว่า 1815 ได้เมื่อไหร่นะครับแนะนำว่าลองเสี่ยงเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับเพราะเป้าหมายกำไรนะครับมันจะอยู่ที่ราคา 1793 1785 1778 แล้วก็ 1768 นะครับนี่คือตัวเลขเป้าหมายกำไรที่อาจารย์เติ้งคำนวณเอาไว้ให้นะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยละกันนะครับโดยส่วนตัวนะครับมองว่าภายใน 2-3 วันนี้นะครับถ้าเอาตามหลักเทคนิคกราฟส่วนตัวของผมนะบวกกับข่าวสงครามอิสราเอลนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าทองคำนะครับน่าจะออกมารูปแบบของ sideway up นะครับก็คือย่อลงเพื่อขึ้นต่อนะครับในช่วง 2-3 วันแรกนี้เท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วครับตราบใดที่ราคาทองคำนะครับยังยืนเหนือราคา 1815 ได้อยู่นะครับใน 2-3 วันนี้ครับให้นักลงทุนทองคำมองว่าทองคำครับมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อมากกว่านะครับยังไงอาจารย์เติ้งก็ยังขอฟันธง 90% ว่าให้เสี่ยงเปิดซื้อ buy ไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดเกมมันพลิกทองคำหลุดต่ำกว่า 1815 ลงไปได้ก็แน่นอนครับเสี่ยงเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับเพราะทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดต่ำกว่าราคา 1,800 เหรียญได้นะครับ ในส่วนของคนที่ซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์ 96.5 อยู่นะครับ สรุปให้เข้าใจง่ายๆแค่ประมาณ 3-4 ข้อเลยนะครับ ข้อที่1นะครับ ทองคำแท่ง จะเป็นเทรนขาขึ้นระยะสั้นได้นะครับจะต้อง rebound ขึ้นไปนะครับให้ยืนเหนือ 32,100 บาทให้ได้ก่อนนะครับถ้ายืนเหนือ 32,100 บาทได้นะครับสัญญาณซื้อ buy ระยะสั้นจะทำงานนะครับโอกาสที่ทองคำนะครับจะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยไปถึงกรอบราคา 32,300 จนถึง 32,400 บาทต่อบาททองนะครับอันนี้ไม่น่ายากนะครับ และถ้าเกิดราคาทองคำนะครับสามารถผ่านด่านราคา 32,350 บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับให้เสี่ยงเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งนะครับเพราะทองคำครับมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยได้ถึง 32,500 จนถึง 32,600 บาทต่อบาททองได้เลย แต่ถ้าเกิดราคาทองคำครับยัง rebound ขึ้นไปไม่ผ่านด่าน 32,100 นะครับก็ หรือว่ายังยืนเหนือราคา 32,100 บาทไม่ได้นะครับทองคำครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ราคาประมาณ 31,800 จนถึง 31,850 บาทต่อบาททองนะครับและสมมุติว่าถ้าเกิดราคาทองคำครับหลุดต่ำกว่าราคา 31,800 บาทได้ด้วยนะครับ รอบนี้ครับให้เปิดขาย sell แบบจัดหนักเลยนะครับเพราะทองคำครับมีโอกาสจะไหลลงเนี่ยไปถึงประมาณ 31,600 จนถึง 31,650 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ทองคำนะครับในส่วนของทองคำแท่งนะจะขึ้นต่อ ได้หรือไม่ได้จะลงต่อได้หรือไม่ได้ครับยึดเอาจุดจุดเดียวเลยก็คือด่านราคา 32,100 บาทเป็นเกณฑ์นะครับ ยืนเหนือ 32,100 บาท ก็ซื้อนะครับ ทองคำก็จะมีแรงซื้อขึ้นไปต่อ หลุดต่ำกว่า 32,100 บาทลงมาได้ หรือ rebound ไม่ผ่าน 32,100 บาทนะครับ ก็ให้เล่นฝั่งเปิดขาย sell ลงมาแทนนะครับ จบเพียงแค่นี้ครับในเรื่องของทองคำในอาทิตย์นี้นะครับ ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจริง เดี๋ยวผมจะกลับเข้ามาในวันอังคาร หรือไม่ก็วันพุธนะครับ แบบรวดเร็วเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับนักลงทุนทองคำทุกท่านแล้วกันนะครับ ขอให้ฟันกำไรกันเยอะๆนะครับ ใครได้กำไรจากคลิปนี้ครับ ก็คอมเมนต์มาอวดผมหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ